หนึ่งแชมป์สองแชมป์ สามแชมป์สี่แชมป์ สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านนะครับพบกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับอ้าวรักทีมไหนเชียร์ทีมไหนมาพูดคุยกัน ก็ตามที่ขึ้นหัวข่าวไว้เลยครับแมนยูเขาดีจริงครับแต่มันไม่ได้มีผลอะไรกับลิเวอร์พูลสิ่งที่ผมจะต้อง บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ แอดมินเอาหัวข้อนี้ขึ้นมาทำไม ผมอยากจะส่งสารถึงแฟนฟุตบอล ที่อยู่นอกที่อยู่นอกจอ <laughs> เออแฟนฟุตบอลที่แบบเนี่ยเออผมจะผมอยากจะส่งสารผมไม่อยากพูดแต่ผมก็ต้องพูดนะเพราะว่าผมเป็น เอ่อคนทำช่องมันมีประเด็นนี้ใดที่จะมาสื่อสารทำความเข้าใจก็จะมาพูดเพราะว่าผมต้องการทำช่องที่มันสมานฉันท์ครับใครชอบก็ดูใครไม่ชอบก็แล้วแต่คุณชอบดราม่าคุณชอบด่าชอบแซะชอบแซวคุณก็ไปดูที่มันถูกจริต อ่าแล้วใครชอบแบบสไตล์ผมบ้านๆพูดอะไรคิดอะไร นะครับแล้วก็ สร้างมิตรไมตรีกับทุกทีมก็ดูช่องผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็เท่านั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับหลังจากที่แมนยู พลิกเอาชนะบาร์เซโลนาเมื่อคืนนี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก็เข้ารอบ สิบหก ทีมยูฟ่าแชมป์ ยูโรป้าลีกนะครับ ก็ผลการประกบคู่จับสลากกันตอน สิบหกนาฬิกาเอ้ย สิบแปดนาฬิกา หกโมงเย็นบ้านเราตอนนี้ได้ ประกบคู่เรียบร้อยแล้ว บอกเอาไว้ตรงนี้ว่าแมนยูไม่พ้นทีมจากสเปนอ่ะเดี๋ยวไปรอดูแม่ขี้ปะติ๋วน่ะบาซ่ายังผ่านได้แค่เรอัลเบติส คลี่คลี่ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูถึง โปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้ ลิเวอร์พูลก็ คิดว่าจะต้องกลับมาโฟกัสที่ top four ให้เต็มเหนียวเพราะว่า นัดแรกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมันไปแพ้เรอัลมาดริดซะเละเทะแล้วก็ สู้ครับอย่างที่ผมบอกว่าเดี๋ยววันที่คืนวันที่สิบห้ามีนาคมเจอกัน ไม่ว่าผมจะป่วยจะไม่ป่วยยังไงผมจะต้องมานั่งพากย์เสียงทางช่อง YouTube ให้ได้ นะครับส่วนใครที่ถอดใจแล้วก็ไม่ว่ากันหรือแฟนทีมอื่นจะมาแซะมาแซวผมก็เฉยๆเพราะว่า ทีมที่ คุณเชียร์มันก็เคยตกอยู่ในสภาพที่ไม่ได้ต่างอะไรจากลิเวอร์พูลเนาะอ่าเพราะนั้น I don't care นะครับแล้วก็รวมถึงพูด ถึงคู่ชิงชนะเลิศคาราบาวครับปีนี้นะครับระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับสาริกาดงนิวคาสเซิลอ่ะทั้งหมดนั้นก็ไปพูดคุยกันเลยนะครับเริ่มกันเรื่องแรกนะครับตามที่ผมขึ้นหัวข้อเอาไว้เลยก็คือ แมนยูนะครับ ผลงานดีจริงช่วงนี้เราต้องยอมรับต้องให้เครดิตเอริกเทนฮากกับกลุ่มสตาฟทีมงานของเขาที่เข้ามาก่อร่างสร้างรากฐานให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาเป็นทีมที่กระหายในชัยชนะกระหายในความสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง และนั่นก็ทำให้แฟนบอลของปีศาจแดง Red Devil มีความสุข เหมือนกับที่แฟนลิเวอร์พูลเคยมีความสุข เหมือนกับที่แฟนแมนซิตี้เขามีความสุขในการไล่ล่าความสำเร็จ นี่คือโลกของเกมการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลหรือกีฬาประเภทไหน คุณไม่มีวันอยู่ในจุดสูงสุดตลอดเวลา เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่บนจุดสูงสุด จงรู้จักให้เกียรติและยำเกรงคนที่อยู่เขา คนที่เขาอยู่ด้านล่าง ไอ้พวกที่ชอบใช้ประโยคว่าใต้ตรีนเนี่ยนะครับ ก็ไปไกลๆตรีนด้วย เพราะท้ายที่สุดแล้วเวลาที่ทีมของคุณมาอยู่ใต้ตรีน คุณก็มักจะไปมุดอยู่ในกระโปรง ไม่ได้โผล่หัวออกมา เหมือนกันทุกทีม ไม่ว่าจะเป็นแฟนลิเวอร์พูล แฟนแมนยู แฟนแมนซี แฟนอาร์เซนอล แฟนสเปอร์ แฟนเชลซี มันมีพวกแฟนบอลตลาดล่างแฝงอยู่ทุกทีมนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะสื่อสารไปยังแฟนแมนยูและแฟนลิเวอร์พูลบางคนว่าผลงานของแมนยูที่โดดเด่นในช่วงนี้มันไม่ได้มีผลอะไรกับลิเวอร์พูล ถามว่าลิเวอร์พูลอยู่ในพรีเมียร์ลีกอันดับแปดมันเกี่ยวกับแมนยูดีขึ้นไหม ไม่ได้เกี่ยวเลย ถามว่าลิเวอร์พูลแพ้เรอัลมาดริด สองห้า ที่แอนฟิลด์มันเกี่ยวกับแมนยูไหม มันไม่ได้เกี่ยวเลย แล้วการที่แมนยูโดนบาร์เซโลนามายิงนำก่อนที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แล้วพลิกแซงชนะบาร์เซโลนาได้เมื่อคืน สอง ประตูต่อหนึ่ง จากประตูของเฟสและแอนโทนี มันเกี่ยวกับผลการแข่งขันที่ลิเวอร์พูลแพ้เรอัลมาดริด สองห้า ไหม ไม่ได้เกี่ยวกันเลย มันคนละรายการนะครับ ถ้ามันจะเกี่ยวกันนู่น ต้นเดือนมีนาคมนู่นแดงเดือดที่แอนฟิลด์อันนั้นเกี่ยวแน่ เกี่ยวแน่นอน ไม่ว่าลิเวอร์พูลจะแพ้หรือชนะ ไม่ว่าแมนยูจะแพ้หรือชนะหรือจะออกเสมอ มันเกี่ยวเพราะว่ามันแข่งขันกันโดยตรง อันนั้นเกี่ยวกัน เพราะนั้นไปนั่งอ่านคอมเมนต์ของแฟนบอลไม่ว่าจะในทุกช่องทางแหละนะครับ ช่องช่องเล็กช่องใหญ่ผมไปอ่านมาหมด และบางคนนะผมส่งผมส่งสารคำพูดนี้แล้วก็มองตาผมไว้ด้วยนะครับ มองตาผมไว้ด้วยนะ แฟนบอลไอ้พวกที่แบบนกสองหัวนะครับ ผมรู้ตัวว่ามีใครบ้าง แฟนบอลแฟนบอลที่เป็นแบบพวกนกสองหัว มาช่องผมนี่แบบว่าคือผมไม่ได้คือผมอะไม่เคยด่าทีมอื่น ไม่เคย ต้องใช้คำว่าไม่ด่านั่นแหละอ่าวิพากษ์วิจารณ์ผมวิจารณ์ทุกทีมเพราะว่าผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลก็จริง แต่ผมทำช่องแบบหาเพื่อน มาแลกเปลี่ยนทัศนะกับกองเชียร์ของทีมอื่นๆ แต่มันมีแฟนบอลบางคนที่สวมหัวโขนเป็นนกสองหัวนะครับ มาพิมพ์ช่องผมเนี่ยโอ้โหบอกว่าเป็นลิเวอร์พูลแสดงตัวว่าเป็นแฟนลิเวอร์พูลแต่พอไปพิมพ์ในช่องอื่น เต็มตัวว่าคุณไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลคุณเป็นแฟนแมนยูแฝงตัวมา คุณเป็นแฟนแมนซิตี้แฝงตัวมา ซึ่งแฟนบอลประเภทนี้ผมโคตร เกลียด นะครับ ถ้าผมเห็นอีก โดน คือถ้าคุณจะมาคุณต้องกล้าดิคุณบอกโอ้ผมเป็นแฟนแมนยูครับพ่ออุ้มมาแลกเปลี่ยนการเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ลิเวอร์พูลสบายดีไหมแพ้บ่อยหน่อยนะ สู้ๆนะ อืมสองห้าคาบ้านนะก็แซวกันไปครับ มันไม่ได้มีอะไรที่ ที่เอ่อผมไม่ได้ไปปิดกั้นอะไรใครนะแซวกันได้บางคนนี่มาถึงขั้นท้าตีท้าต่อยผมซะด้วยซ้ำผมก็ยังไม่ได้เอาไปแจ้งผมแจ้งความอะไร ผมก็ปล่อยทิ้งไปนะครับ ไม่ได้เอามาซีเรียส เพราะนั้นแฟนบอลที่เป็นพวกนกสองหัวเนี่ยต้องระวังให้ดีนะผมรู้ตัวหมดว่าใครบ้าง นะครับ มาช่องผมเนี่ยแกล้งแกล้งด่าลิเวอร์พูลแบบแบบ ยับยับด่าแบบว่า คือกลัวผมจะไม่เล่นด้วยไงอ่าเพราะรู้นิสัยผม แต่พอไปเพจช่องอื่นปุ๊บ มึงนี่เองนะครับ <laughs> โอ้โห น่ากระยะกระแยงมากนะแฟนบอลประเภทนี้อ่ะเดี๋ยวรู้กันโผล่มาในไลฟ์สดผมโผล่มาใต้คลิปผมเมื่อไหร่ผมดีดออกแน่นอน เพราะผม ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่าผมรับไม่ได้กับพฤติกรรมนี้ปล่อยมา สองสาม ปีแล้วจำชื่อได้ครับเพราะตราบใดที่เขายังไม่เปลี่ยนชื่อ เวลาเขามาคอมเมนต์เนี่ยผมจำได้อยู่แล้วนะครับ อ่ะนั่นก็ต้องชื่นชมนะครับสำหรับแมนยูก็ลุ้นกันต่อไป ถ้าพูดกันโดยตรงก็ถามว่าปีศาจแดงปีนี้ก็คือลุ้นสี่แชมป์นั่นแหละ แฟนแมนยูบางคนอาจจะยังกักกักอยู่ แต่พูดได้เต็มปากครับลุ้นสี่แชมป์ แม้ว่าคุณจะแปลเปลี่ยนไปว่าเออจะแซวลิเวอร์พูลว่าอ๋อลิเวอร์พูลลุ้นสี่แชมป์แล้วได้แค่สองถ้วยเล็กเหรอ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวจะทำให้ดู เดี๋ยวน้องๆจะทำให้ดู สุดท้ายแล้วนะครับ ผมอยากจะฝากบอกถึงทุกคน ปีที่แล้วตอนที่ลิเวอร์พูลลุ้นสี่แชมป์เนี่ยผมก็พยายามเบรกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆแฟนลิเวอร์พูลหลายคนว่าใจเย็นๆเราลุ้นกันไปทีละนัด เราไม่รู้หรอกว่าโอเค เราอาจจะชนะทีมนี้ทีมนี้ทีมนี้ พอไปถึงนัดชิงถ้าเราแพ้ ไร้ค่าครับ ปีที่แล้วก็เช่นเดียวกัน เราผ่านขวากหนามอะไรไป เราฝ่าขวากหนามอะไรไป ไปจนถึงนัดชิงชนะเลิศเราไปแพ้นัดชิง มันก็ไร้ค่า เหมือนปีที่เราเอาชนะบาร์เซโลนานัดแรกที่คัมป์นูแพ้ ศูนย์สาม นัดที่สองชนะที่แอนฟิลด์ สี่ศูนย์ ในรอบรองนะถ้าจำไม่ผิด พอลิเวอร์พูลเข้าชิง ถ้าไปแพ้สเปอร์ มันก็ไร้ค่าครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเชียร์ทีมอะไร ถ้าทีมเชียร์ของคุณยังไม่ได้ชูถ้วยเหนือหัวขึ้นไปเนี่ย อย่าไปเห่าใส่คนอื่นเขา ผมฝากถึงแฟนฟุตบอลทุกคนน่ะ ไม่ว่าคุณจะเชียร์ลิเวอร์พูลหรือเชียร์ทีมไหนก็ตาม พี่อู๋สวัสดีครับ เพราะฉะนั้น ไอ้พวกแฟนบอลที่แฝงตัวมานะครับ มาพิมพ์ช่องผมนี่แสดงตัวเหมือนกับประมาณว่าเป็น แฟนลิเวอร์พูลแต่จริงๆไม่ใช่ นะครับ สุดท้ายคุณคือแฟนแมนยูแฟนทีมอื่นที่แบบแฝงตัวมาพอไป พิมพ์ที่เพจอื่นคุณ โชว์หน้าหราไอ้พวกนี้แฟนบอลนกสองหัวนะครับน่ารังเกียจมาก อ่ะนั่นคือเรื่องของ แฟนบอลผมอยากจะสื่อสารพูดเยอะไปหน่อยก็ต้องขออภัย ไปดูโปรแกรมยูฟ่ายูโรป้าลีกครับจับ ประกบคู่กันเรียบร้อยเมื่อสดๆร้อนๆนะครับไปไล่ดูว่าใครเจอใครบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าทีมจากสเปนนะครับแม้ว่าบาร์เซโลนาตกรอบไปแล้วก็ยังเหลืออยู่นะครับ เริ่มกันที่คู่แรกครับ เฟเรนซ์วารอสครับ เจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนของชาบีอลองโซนะครับเรอัลโซซิดัดครับนี่ก็หนึ่งทีมจาก สเปนนะครับเจอกับเอสโรมาไฟรบวกเจอกับยูเวนตุสครับแล้วก็ เฟนูร์ดรอตเตอร์ดัมพบกับชัคเตอร์โดเนตแล้วก็เรอัลเบติสครับเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนี่บอกว่าแมนยูเจอกับทีมจากสเปนอีกแล้วแต่ก็ไม่ไม่ไม่ระบมหัวแม่เท้าหรอกมั้งเพราะว่าขนาดบาร์เซโลนายังผ่านแล้ว ถ้าผ่านบาร์ซ่าแล้วมาแพ้เรอัลเรอัลเบติสตกรอบเนี่ย ก็ไม่รู้นะโลกจะสงบสุขหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ ต่อมาครับ ทางด้านของโอ้ทีมนี้ไม่รู้ทีมอะไรนะครับยูนิยงแซงกิลุสนะครับนี่ผมอ่านตาม ตาม Google นะครับเจอกับยูเนียนเบอร์ลินนะครับทีมแหมทีมแกร่งหน้าใหม่จากแต่จริงๆเป็นทีมเก่าแก่นั่นแหละแต่ปีนี้คืนมาลุ้นแชมป์บุนเดสลีกากับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับเสือใต้บาเยิร์นด้วยนะครับสำหรับยูเนียนเบอร์ลิน ก็เจอกันนะครับแล้วก็เฟเนบาเช่เจอกับเซบีย่านี่เจ้าพ่อถ้วยนี้เลยนะครับเคยเป็นแชมป์มาแล้วสามสมัยติดต่อกันในยุคของอูไนเมรี่นะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนครับสเปนเนี่ยยังอยู่ถึงสาม นะครับกวาดสายตาดูตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่า เอ่มยังไงดีล่ะ ผม ผมกล้าพูดว่า แมนยู ไม่เต็งหนึ่งก็เต็งสองอะ ดูจากสิบหกรายชื่อของรอบนี้นะครับแมนยูไม่เต็งหนึ่งก็เต็งสองครับ นะอาร์เซนอลก็ฟอร์มดีแต่แน่นอนครับเซบีย่าเจ้าพ่อถ้วยนี้ก็ยังแข็งแกร่งเช่นเดียวกับยูเวนตุสที่แม้ว่าในกันโชจะโดนหักไปถึงสิบห้าแต้มนะครับโรม่าของ เอ่อเฮียเครียดโชเซ่มูรินโญ่ก็ประมาทไม่ได้นะครับอ่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้เดี๋ยวรอกันนะครับจะแข่งกันในคืนวัน พฤหัสที่สิบหกนะครับแข่งกันคืนพฤหัสที่สิบหกกุมภาเข้าเช้าที่สิบเจ็ดอ่ะ คืนสิบหกมีนาเข้าเช้าสิบเจ็ดมีนา นะครับผม อ่านั่นคือโปรแกรมยูโรป้าลีกนะครับจับคู่ประกบกันสดๆร้อนๆนะครับอ่าทีนี้ ไปพูดถึงยูไม่ใช่ยูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับทิ้งท้าย ก็แน่นอนตามที่ผมบอกเลยลิเวอร์พูลก็ต้องกลับมาโฟกัสในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งจริงๆมันมีเกมคืนนี้ด้วยนะครับ เอ่อตีสามนะครับคืนวันพุธเนี่ยตีสามมีอยู่หนึ่งคู่ก็คือฟูแล่มจะเปิดบ้านเจอกับหมาป่าวูฟแฮมตันซึ่งฟูแล่มเป็นทีมที่อยู่อันดับหกและคะแนนไล่หลังพวก สเปอร์นิวคาสเซิลอยู่ตอนนี้นะครับก็ถ้าพูดกันเรื่องของคะนงคะแนนฟูแล่มได้ลุ้นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ถ้าพูดถึงขนาดทีมองค์ประกอบ ดี เอ็น เอ อะไรก็ตามมันเดี๋ยวไปไปก็อาจจะ ทนแรงเสียดสีไม่ไหวเสียดทานไม่ไหวก็อาจจะหลุดโค้งไปนะครับซึ่งเนี่ย พวกเราแฟนลิเวอร์พูลที่เพิ่งแพ้วูฟแฮมตันมา ศูนย์สาม ที่โมลินิวกราวส์ก็คงจะต้องเรียกว่าแอบปันใจเชียร์เจ้าสัวน้อยไม่ใช่สิแอบปันใจเชียร์ฟูแล่มเอ้ยไม่ใช่ดิแอบปันใจเชียร์วูฟแฮมตันเอ้ยเออถูกแล้วผ่ามนะครับเออก็เดี๋ยวมาเชียร์หมาป่ากันคืนนี้นะครับที่จะไปเยือนฟูแล่มนะครับก็ให้ลุ้นเสมอหรือชนะได้ก็ดีนะครับอ่า ส่วนวันเสาร์นะครับมีคู่ที่เลื่อนไปคือนิวคาสเซิลกับไบรตันอันนี้เลื่อนนะครับแล้วก็ เอ่อ คู่ของแมนยูนั่นแหละนะครับก็คือน่าจะเจอลีดมันก็เลื่อนขยับไปแข่งก่อนหน้านั้นแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเจอกันนัดชิง คาราบาวครับนะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน นะครับ คืนวันเสาร์เนี่ยไม่มีคู่หัวค่ำนะครับไปเริ่มกันสี่ทุ่มเลยเอเวอร์ตันเจอแอสตันวิลล่าเลสเตอร์ครับเจอกับอาร์เซนอลนะครับทีมที่พลิกกลับมานำเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งแล้วตอนนี้นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยจะไปเยือนเวสต์แฮมนะครับแล้วก็ลีดส์ยูไนเต็ดเจอกับเซาท์แฮมป์ตันคืนวันเสาร์มีคู่ดึกมีคู่ดึกสองคู่นะครับเที่ยงคืนครึ่งเป็นบอร์นมัธเจอกับแมนซิตี้แล้วก็ คู่ตีสองสี่สิบห้านาทีคืนวันเสาร์นะครับโอ้เล่นเหมือนกลางสัปดาห์เลยคริสตัลพาเลซเจอกับลิเวอร์พูลนี่คือหงแดงก็จะต้องกลับมาโฟกัสนะครับในพรีเมียร์ลีกให้ให้จงหนักคือมาโฟกัสใน top four แล้วล่ะว่าจะทำยังไงให้พยายามเก็บคะแนนเก็บคะแนนเก็บชัยชนะสามแต้มสามแต้มเนี่ยถ้าทำได้สัก ห้าหก นัดติดผมว่า เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แน่นอนนะครับยกเว้นว่าชนะบ้างเสมอบ้างแพ้บ้างเดี๋ยวสุดท้ายก็อดไปแล้วก็เดี๋ยวก็จะโดนล้อเลียนกันอีกนะครับอ่ะมาให้กำลังใจกันไป Never Give Up ส่วนคู่สุดท้ายเนี่ยเล่นวันอาทิตย์สองทุ่มครึ่งนะครับมีคู่เดียวเลยลอนดอนดาร์บี้แมตช์ระหว่างสเปอร์เปิดบ้านเจอกับเชลซีก็สเปอร์ตอนนี้ขึ้นไปอยู่อันดับสี่ top four แล้วนะครับถ้าจากรักษาความต่อเนื่องไม่อยากโดนนิวคาสเซิลแซงกลับหรือแม้กระทั่งฟูลแลมทำคะแนนไล่หายใจรดต้นคอเนี่ยก็ต้องเก็บเชลซีให้ได้ส่วนเชลซีทีมเยือนเองก็โอ้โหระส่ำค่อนข้างหนักเลยเหมือนกันนะครับ ทั้งหมดนั่นคือโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้ส่วนพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในเรื่องของ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลรวมถึงอาจจะฟันธงใส่สกอร์ให้ด้วยหรือยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาว่าฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายครับในเรื่องของโปรแกรมนัดชิงชนะเลิศ คาราบาวคัพนะครับซึ่งจะเล่นกันตอนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ห้าทุ่มครึ่งนะครับ เป็น แมนยูเจอกับนิวคาสเซิลนะครับแน่นอนแมนยูได้เปรียบเรื่องของฟอร์มการเล่นเรื่องของตัวผู้เล่นแต่อาจจะเป็นรองในเรื่องของ แรงครับแรงตรงนี้คือน่าสนใจมากเลยว่า แมนยูที่บทกับบาร์เซโลนานะครับมาในช่วงเมื่อคืนนี้ จะ มีช่วงอ่อนล้าอ่อนแรงหรือเปล่าแต่ข้อดีของแมนยูในยุคของเอริกเทนฮากคือผู้เล่นตัวสำรองหลายคนสามารถทดแทนแล้วก็สลับสับเปลี่ยน นักเตะ ตัวจริงได้คือตัวจริงกับตัวสำรองเนี่ยมาตรฐานเริ่มที่จะใกล้เคียงกันมาซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้ผลงานของแมนยูติดลมบนเหมือน ครั้งหนึ่งที่ลิเวอร์พูลเคยทำได้ตัวจริงกับตัวสำรองเนี่ยเอาใครลงมาก็เล่นได้สูสีมันก็เลยทำให้ได้ลุ้นในหลายๆถ้วยหรือว่าไปเบียดไปเหมือนได้ลุ้นกับแมนซิตี้อ่ะคือไปเบียดกับแมนซิตี้ได้บ้างคือมันอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างก็ช่างของมันแต่พอขุมกำลังสำรองกับตัวจริงมันผลงานใกล้เคียงกันฝีเท้าระดับมาตรฐานมันใกล้เคียงเนี่ยมันก็ทำให้ทีมเชียร์ของเราเนี่ยได้ลุ้นกันมากขึ้นตรงเนี้ย เอริกเทนฮากทำได้ดีกับแมนยูใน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 ณตอนนี้ แต่ในเรื่องของนิวคาสเซิลเองก็แน่นอนหนึ่งเป็นทีมที่แพ้ยากในฤดูกาลนี้เพิ่งจะแพ้ในสองนัดพรีเมียร์ลีกคือแพ้ลิเวอร์พูลเย่าเยือนส่วนที่เหลือก็มีแต่เสมอกับชนะนะครับ ข้อเสียของนิวคาสเซิลคือหนึ่งกองหน้าตัวจบสกอร์เนี่ยไม่คมนะครับส่วนพวกปั้นเกมวูบว่าวือหวาไม่ว่าจะเป็นอัลเมรอนอแรงแซงมักซิแมงเจอริลตันบูโน่กิมาไรส์อาจจะพร้อมกลับมาหลังจากพ้นโทษแบนก็น่าจะทำให้แดนกลางของนิวคาสเซิลเนี่ยปึกมากยิ่งขึ้นนะครับก็ข้อเสียที่บอกคือเป็นรองแมนยูเรื่องของตัวจบสกอร์แล้วก็ผู้รักษาประตูนิกโป๊ปโดนใบแดงนัดเจอกับลิเวอร์พูลโดนไล่ออกนะครับดูราฟกาก็ดันโดนแมนยูเอามาใช้เสียเสียของไปแล้วตอนยืมตัวมาก็ไม่สามารถลงเล่นได้เพราะนั้น ผู้รักษาประตูของนิวคาสเซิลก็ไปตกอยู่ที่ อันดับสามมือวางอันดับสามก็คือลอริสคาริอุสจอมเวอร์อดีตจอมเวอร์ของลิเวอร์พูลนั่นเองก็ให้กำลังใจกันไปครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนี่คือโปรแกรมนัดชิงชนะเลิศระหว่างนิวคาสเซิลกับ แมนยูในฤดูกาลนี้ถามผมจากใจเด็กลิเวอร์พูลไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่า ผมเชียร์ลิเวอร์พูลหรอกถ้ามองกันตามตรงแมนยูก็ได้ถ้วยไปเยอะแล้ว ทีมที่ควรจะได้คือนิวคาสเซิลแต่คุณภาพ นิวคาสเซิลจะสู้แมนยูไหวไหมอันนี้เก้าสิบนาทีในสนามจะให้คำตอบกับทุกคน รักทีมไหนเชียร์ทีมไหนรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย เชียร์ทีมของตัวเองแล้วต้องรู้จักชื่นชมทีมของคนอื่นด้วย Never give up ครับรักทุกคนฝากไว้ด้วยครับพ่ออุ้ม Football Life แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ อืม